การเมืองไทยเลือกหมาดีกว่า เลือกหมาไปยืนเฝ้าหน้าสภา ไปทำงานในสภาเห่าโฮกมังโฮกมังยังดีกว่าเลือกนักการเมืองซะด้วยซ้ำเนี่ยเลือกหมาไปเดินเล่นในสภาเนี่ยยังมีประโยชน์กว่า คุณไปเลือกไอ้พวกนี้มานะมันก็มาโกงชาติโกงแผ่นดินนะคุณดูในตึกเนี่ยทั้งตึกถล่มลงมานะ ที่ทำการตึกสตงแม่งถล่มและแม่งจับใครไม่ได้เลยตอนเนี้ย แล้วแถมพอประกาศรางวัลชนะเลิศหน่วยงานโปร่งใสสตงตึกถล่มแม่งเสือกได้ที่หนึ่งวันนี้จับหมาทั้งตัวได้ยัง คือวันนี้คุณไม่ได้เรียกร้องเรื่องพวกนี้คุณไม่ได้เอาความเป็นธรรมคืนสู่ ทหารที่เสียชีวิตคุณไม่ได้เอาความเป็นธรรมคืนสู่ประชาชน แล้วจะมีกฎหมายประเทศไทยไว้ทำไมในเมื่อคนอื่นเนี่ยฆ่าคนตายเขาฆ่าคนของเราอะขนาดคนไทยเนี่ยจับอาวุธแล้วยิงคนอื่นเนี่ยตำรวจยังต้องตามจับเลย และอยู่ต่างประเทศแม่งก็ไปลากคอมันดำเนินคดีในไทย แล้วทำไมสองพ่อลูกคู่นี้มันเส้นใหญ่ขนาดไหนมันถึงรัฐบาลไทยถึงไม่พูดถึงรัฐบาลไทยถึงไม่กล้าทำทำไมถึงไม่ไปทำมันติดตรงไหนแล้วทำไมทำไม่ได้แล้วเรามีอัยการที่ฝ่ายดำเนินคดีนอกราชไว้ทำไม เรามีเขาไว้ทำไมครับอัยการเนี่ยที่ดำเนินคดีเกี่ยวกับคดีนอกราชเนี่ยถ้าจะมีไว้แล้วไม่ทำอะไรก็ยุบแผนกนี้ไป ยุบกองนี้ไปอย่าไปมีมันต่อไปนี้ใครฆ่ากันแล้วก็หนีไปต่างประเทศแล้วให้มันจบๆกันไป เอะอะอะไรก็จะถอนกำลัง ไอ้กำลังยังไงจะถอนไม่ถอนมันไม่สำคัญเว้ย แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องคุยถึงเรื่องความเป็นธรรมให้กับนายทหาร18นายและพลเรือนกว่า20ที่สำคัญคือคุณต้องคุยเรื่องนี้คุณต้องเอาความเป็นธรรมคืนมาก่อนสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์คุณทำได้ถูกต้องวัน ข้อเงื่อนไขข้อที่3ข้อที่4ของรัฐบาลไทยเนี่ยทำถูกแล้วอันนี้ผมชื่นชม เขมรก็คนเราก็คนกับการที่คุณจะเห็นใจเขมรไม่เห็นใจคนไทยเลยเนี่ย มันก็ไม่ใช่ไง แล้ววันนี้สิ่งที่มันเป็นปัญหาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดจากคุณเนี่ยมองโลกในแง่ดีเกินไป และที่สำคัญคือคุณตอบคำถามเนี่ยคุณเลี่ยงเลยคุณไม่ได้ตอบเลยคุณอังคณาเนี่ยคุณเลี่ยงคำตอบที่จะตอบ เด็กตายทั้งคนคาอกคุณยาย หลานชายเขาตายอยู่บนหลังรถกระบะหน้าโรงพยาบาล18นายถ้าเขาสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน ให้คุณนั่งอยู่ในสภาและมีแอร์เย็นๆมีเงินใช้แต่ไอ้พลเรือนที่นอนกอดกันตาย สามีคนหนึ่งต้องสูญเสียลูกสูญเสียเมียไปทั้งหมด3ชีวิตอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นและสภาพศพ นอนกอดกันกลมเลยแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่า3คนนี้เนี่ย ไม่ได้เสียชีวิตทันที ลักษณะ การตายเนี่ยคือเขาไม่ได้เสียชีวิตทันทีแต่เขาเสียเลือดและตายอย่างทรมาน แล้วสุดท้ายเขาก็กอดกันสามแม่ลูก แล้วก็เด็กๆในเซเว่นที่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยที่มาทำงานพาร์ทไทม์ ที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเด็กอีก 4-5 คนที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ อยู่ไหนคุณเคยพูดถึงคนพวกนี้หรือเปล่า ปัญหาคือคุณไม่ดูสถานการณ์ไง คุณจะไม่รักแผ่นดินไทยในใจคุณอาจจะเกลียดคนไทยคุณอาจจะมีความแค้นส่วนตัวเรื่องสามีคุณหายไปไหนไม่รู้ ไอ้นั่นคือเรื่องส่วนตัวของคุณ ถ้าผมเป็นนักสิทธิมนุษยชนสมมุติว่าผมเป็น ผมก็ต้องประณามเรื่องนี้เหมือนกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมต้องประณามอะไรครับประณามนายฮุนเซนนายฮุนมาเน็ตและผมจะต้องประณามนายสีหมุนีในฐานะเป็นกษัตริย์เขมรด้วย ผมต้องประณามไอ้สามบุคคลนี้ แต่กลับไม่มีการพูดถึงเรื่องพวกนี้เลย คุณถูกตั้งคำถามว่าแล้วตอนที่เขายิง BM21 ตกเข้ามาในฝั่งไทยแล้วคนตายกันเกลื่อนเลยเนี่ยโรงพยาบาลพังเนี่ย นะครับบ้านเรือนประชาชนพังเนี่ย ทำไมคุณตอนนั้นคุณอยู่ไหน คุณสองคนกลับไม่กล้าที่จะไปฮะไม่กล้าที่จะตอบคำถามนี้แต่คุณพากันไปเลี่ยงหมดเลยคุณไปอ้อมโลกเลยบอกว่า แล้วเราก็เอา F16 ไปถล่มเขา มันคนละเรื่องไง จริงไหมอย่างที่ผมพูดผมพูดตั้งแต่วันแรกเลยว่าคุณพูดอย่างนี้คุณหาเรื่องเข้าตัว แล้ววันนี้คุณดูครับพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยเขาเดือดร้อนกันขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องไทยพุทธพี่น้องไทยคริสต์เนี่ยเขาแยกแยะออกเดี๋ยวนี้ คนไทยมีสติปัญญาขึ้นเยอะเขาแยกแยะออกเขาไม่เอาศาสนามาเกี่ยวข้อง ไม่มีทางเอาศาสนามาเกี่ยวข้องเพราะไทยพุทธไทยมุสลิมเราอยู่กันมานาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้พวกอะไรครับ ไอ้พวกที่อยู่ตามต่างประเทศที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยแล้วก็หลอยแอบหลอยเข้ามาแล้วก็มาปลุกระดมคนในชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถูกปลุกไว้เยอะ นะครับเราต้องระวังไอ้คนพวกนี้แล้วทำไมล่ะครับ เนี่ยมีพรรคการเมืองบางพรรคการเมือง ปากดีกูซื่อสัตย์กูไม่เคยซื้อเสียง กูอย่างนั้นกูอย่างนี้แต่ถึงเวลาสองรอบแล้วไอ้โจรใต้เนี่ยนะครับที่เป็นใครก็ไม่รู้ตามจับก็ยังไม่ได้ วันนี้มายิงถล่มฐานอาสาสมัครไปยิงถล่มฐานตำรวจตระเวนชายแดน ยิงจนตำรวจตายบาดเจ็บ แต่มันมีนักการเมืองบางพรรคการเมืองมีนักการเมืองบางคน ที่มีความผูกพันมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับนักสิทธิบางคน ออกมาตำหนิรัฐบาลบอกว่างานนี้ที่เกิดขึ้นรัฐบาลต้องรับผิดชอบ เอาและไอ้โจรใต้ที่มันยิงทหารตำรวจตายที่มันยิงอาสาสมัครตายนี่คืออะไรไม่ต้องรับผิดชอบเลย แม่งมาทรงเดียวกันแบบนี้เลย มาทรงเดียวกัน แล้ววันนี้จู่ๆก็มีใครไม่รู้นึกเพ้อฝันขึ้นมา นึกฝันบ้าฝันบอขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวฉันจะโดนกระทืบแล้วล่ะฉันโดนจ้องแล้วฉันโดนว่าแล้วตอนนี้หล่อนกลัวไปหมดเลยแล้วตอนทำทำไมไม่กลัวล่ะตอนพูดทำไมไม่กลัว แม้กระทั่งนะครับผมอยากจะฝากบอกคุณอังคณานะครับเพื่อนคุณน่ะที่ส่งเฟซบุ๊กไปหาพ่อคุณนะที่มีอายุ100 กว่าปีเนี่ย คุณบอกอันนี้เป็นการข่มขู่คุกคามคุณเนี่ยจนกระทั่งไอ้พวกนักสิทธิ์เพื่อนคุณทั้งหลายออกมาเนี่ยแล้วมาถล่มพวกผมเนี่ยในฐานะประชาชนคนที่เขารักชาติเนี่ย คุณบอกว่าเขาข่มขู่ เขาพิมพ์คำว่าป๋า ไปดูลูกตัวเองด้วยนะ อะไรประมาณนี้คือเป็นการทักเข้าไปพูดคุยเป็นธรรมดาแต่ว่าหล่อนตกใจหล่อนคิดว่าเป็นการข่มขู่ อย่าสร้างสถานการณ์อย่างนี้เลยครับแล้วถ้าคิดว่าประเทศไทยมันไม่ดีมันไม่งามยังไงประเทศไทยมันไม่เหมาะสำหรับคุณจะอยู่ คุณไปต่างประเทศก็ได้มาเลเซียไง เห็นได้ข่าวว่าซีกันไม่ใช่เหรอสนิทกันนี่กับมาเลเซียไปสิ อันวาอิบราฮิมเขารอต้อนรับอยู่หรือถ้าคุณไปเขมรได้คุณจะมีเครื่องราชสายสะพายเลยนะ คุณจะได้เป็นออกยาโดยไม่ต้องเสียเงินก็ได้ แต่ประเทศไทยผมดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ นะครับลองไปอยู่เขมรเหมือนกับไอ้สุดดีไหม คนไทยไม่ต้องการคนแบบนี้ ยามนี้เราต้องอะไรครับเราต้องสามัคคีกัน ผิดถูกค่อยๆแยกจำแนกออกไป แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทิ้งไม่ได้คือความยุติธรรมที่เราต้องทวงคืนมาให้กับคนไทย แต่วันนี้คุณกลับมาอะไรครับมาสร้างประเด็นนะ วันนี้คุณมาสร้างประเด็นใหม่ คุณรู้ไหมว่าชีวิตคุณเนี่ยทุกวันนี้ไม่เหมือนปกติสุขเนี่ยเป็นเพราะตัวคุณเองเนี่ย ทำมันขึ้นมาเอง คุณสร้างสถานการณ์มันขึ้นมาเองคุณต้องรับผิดชอบตรงนั้น วันนี้คุณต้องรับผิดชอบตัวคุณเองคุณจะมาโทษบอกคนไทยทำไมรังเกียจฉัน คนไทยต่อว่าฉันทำไม คนไทยทำไมไล่ฉันคนไทยกำลังคุกคามฉันไม่มีใครคุกคามคุณครับ แต่คำพูดของคุณเนี่ยคนไทยทั้งหลายเขาเชื่อได้ว่า รวมแม้กระทั่งผมเนี่ยผมยังคิดเลยว่าคำพูดของคุณกำลังคุกคามประเทศไทย คุณรู้ไหมครับหลังจากที่คุณพูดออกไปเขมรมันเอาไปเล่น เขมรได้ประโยชน์แต่ว่ามันก็ได้ประโยชน์เฉพาะของมันเฉยๆเวทีโลกไม่ได้ประโยชน์แน่นอน แต่คนที่หากินกับคำว่าสิทธิมนุษยชนแต่คนที่หากินกับเรื่องพวกนี้มันมีอยู่ คนไทยก็มีไอ้ที่นั่งกินนอนกินเอาเงินบริจาคมาจากไอ้กลุ่มทุนไอ้พวก NGO ไอ้พวก Amnesty ไอ้พวกนักสิทธิเฮงซวยทั้งหลายเนี่ย ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย คนไทยแม่งก็มีหากินกับเรื่องพวกนี้และเนี่ยคำพูดของคุณก็ถูกโยงใยไปเป็นทางการเมืองแล้วสุดท้ายไอ้พวกไอ้ NGO ที่อยู่ต่างประเทศก็เอาเล่นเรื่องนี้ก็เอาขึ้นมาเล่นมาถล่มประเทศไทย เสียใจวันนี้กูไม่ได้เป็นนายก ถ้ากูเป็นนายกก็กูบอกเลยบ้านหนองจานหนองย่าแก้วทุกอย่างแม่งจบ กูฉีกหมด JBC GBC RBC กูฉีกทิ้งหมดกูไม่คุย เพราะกูไม่ต้องการให้ประชาชนมองว่าไอ้ JBC ไอ้ GBC ไอ้ RBC เนี่ยมันเป็นเครื่องมือซื้อเวลา คุณคุยกันมาเป็น50-60 ปีแล้วเนี่ยคุณยังคุยไม่รู้เรื่องเลย ไอ้ JBC มีก่อน MOU 43 มึงก็คุยไม่รู้เรื่อง พอมี MOU 43 ก็ตั้ง GBC ขึ้นมามึงก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วมึงจะไปประชุมทำพระแสงเงาอะไรก็ไม่รู้อะของมึงอะ จริงไหมมึงจะไปประชุมทำไมมึงก็ใช้ RPG ใส่ก็ให้เสร็จ ในเมื่อเขมรมันมี RPG มันห้อยสะพายมันโชว์เราก็ ตอบแทนมันด้วย RPG เช่นเดียวกันก็จบ คือถ้าคุณจะคุยแบบ คนคุยกันคุณต้องคุยกับลาวคุยกับเวียดนามนะคุยกับจีนคุยกับสหรัฐมันยังพอคุยกันได้อันนี้เขาเรียกคุยภาษาคนคุยแบบคนที่มีวุฒิภาวะแต่ถ้าคุณคุยกับเขมร เป็นประเทศที่ไม่เคยมีแผ่นดินมาก่อน แม้กระทั่งประวัติศาสตร์มันยังถีบทิ้งได้ เขมรถีบประวัติศาสตร์ตัวเองลบประวัติศาสตร์ตัวเองทิ้ง ก๊อปปี้ประวัติศาสตร์ไทยไปทั้งดุ้นเลยไม่ใช่บางส่วนนะก๊อปปี้ไปทั้งดุ้นเลย ทำไมนักสิทธิถึงไม่ออกมาพูดว่าการแต่งชุดไทยการเอาชุดไทยแม้กระทั่ง อีนางเจน่าเอาชุดไทยดุสิตไปประดับประดาไปปิดไปเปลี่ยนไปบิด นั่นมันเป็นสิทธิ์ของสมเด็จพระพันปีนะ ทำไมคุณเงียบๆกันไปอ่ะคุณกลัวอะไรอ่ะแล้วที่วางระเบิดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันเนี่ยนายดาบตำรวจท่านหนึ่ง เสียชีวิตจากการวางระเบิดของโจร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำนักสิทธิ์หายไปไหนทำไมไม่ออกมาประท้วง ไม่ออกมาพูดถึงอะไรครับพูดถึงโจร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าคุณละเมิดชีวิตประชาชนคุณเอาระเบิดไปวางในถังขยะ แล้วให้ระเบิดตูมตำรวจบาดเจ็บ2ประชาชนที่ไปใช้บริการลามโกปี ปรากฏว่าสาหัสไปอีก2 นักสิทธิคุณหายไปไหนหมด หรือว่า ผมถามรวมๆนะหรือว่าพวกคุณเป็นพวกเดียวกับโจร3จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณต้องการอะไรจากประเทศไทย ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราเรียนหนังสือกันมาผมเชื่อว่าคุณอังคณาก็เรียนหนังสือมาคุณอังคณากับผมอายุไม่ต่างกันเท่าไหร่ คุณอังคณาอาจจะแก่กับผมไม่เกิน5 ปี หรืออ่อนกับผมไม่เกิน3 ปี ผมถามว่าคุณอังคณาคุณเคยเรียนหนังสือมาไหม เรื่องนิทานเรื่องหนึ่งเขาสอนว่าการหักไม้ไผ่อันเดียวหักได้ง่ายมาก เอา2อันมาหักก็ยังหักได้เอา3อันมาหักก็ยังสบายสบายเอา5อันมาหักเริ่มหักยากแล้วแต่พอเอาเป็นกำมาแล้วมันหักไม่ได้ นั่นคือเรื่องของความสามัคคี วันนี้เรื่องสิทธิมนุษยชนก็เรื่องหนึ่งหมวกหนึ่งที่คุณสวมไว้ วันนี้อีกหมวกหนึ่งในฐานะที่คุณเป็นพลเมืองไทย อยู่ภายใต้อะไรครับพระบรมโพธิสมภารของในหลวง คุณก็ต้องสวมอีกหมวกหนึ่งคุณก็ต้องทำอีกหน้าที่หนึ่ง แต่วันนี้คุณกลับที่จะนะครับสวมหมวกนักสิทธิแล้วคุณก็มาพูดตรงนี้ สิ่งที่คุณพูดถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันไม่เหมาะกับสถานการณ์อย่างนี้สถานการณ์ที่ประเทศไทยเนี่ยสูญเสียทหารไป ประเทศไทย พลเมืองเราถูกฆ่าตายไป มันไม่ใช่จู่ๆนะจรวดมันจะออกมาจากปากกระบอกเองออกมาจากท่อเองไม่ใช่นะครับมันต้องมีคนไปกดแล้วคนที่ไปกดมันก็ต้องรับฟังคำสั่ง วันนี้เราเรียกร้องให้ประเทศไทยดำเนินคดีกับนายฮุนเซนและฮุนมาเน็ตรวมถึงสีหมุนี ในฐานะอาชญากรสงคราม นะครับ คุณอย่าปล่อยให้คนอื่นเข้ามาแย่งซีนเราไปดิ แล้ววันนี้พวกคุณพยายามจะเรียกร้อง4ข้อแล้วข้อที่5หายไปไหน ผมไม่รู้นะครับ ประเทศไทยอาจจะมีการเปิดด่านภายในอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าเกิดข้อนี้เนี่ย นะครับไอ้เรื่องสแกมเมอร์พวกไอ้ call center เนี่ยผมไม่ได้ห่วงแล้ว ผมห่วงข้อเดียวคือการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับดวงวิญญาณ30กว่าชีวิต ที่สูญเสียไปจากการสั่งการของนายฮุนเซนและฮุนมาเน็ต เรื่องนี้ต้องจัดการให้ได้ ผมฝากพี่น้องแชร์ออกไป ฝากแชร์กันออกไปให้ทุกคนตระหนักถึงชีวิต30กว่าชีวิตนี้ด้วยอย่าให้เขาต้องสูญเสียเปล่า อย่าให้เขาต้องตายฟรี ถ้าไม่จำเป็นปิดด่านก็ปิดด่านไปคุณรู้ไหมประเทศที่อยู่ข้างเขมรซวยกันหมด ประเทศที่อยู่ข้างเขมรแม่งซวยทุกประเทศเวียดนามก็ซวย ลาวก็ซวย